เราวางว่าเราต้องซื้อของร้านไหนใช่ไหมครับ
เออ
พอเขาเห็นเรามาประจำเนี่ยเขาเริ่มจะหมกของให้แหละเอาของเก่ามาเสียบกับของใหม่
เออ อ๋อ
สมมุติว่าถุงผักห้ากิโลอย่างเงี้ยครับ
ครับ ๆ
ก็ของสวยอยู่ข้างบนแอบเอาของเก่ามายัดไส้เราหน่อย
อื
ใช่ไหมครับปัญหาที่สองก็คือลูกน้องเราเนี่ย
มๆ อืม
เริ่มยักยอกแหละปั้นเดินด้วยกันมาหกเดือน
ครับ
โอเค คุณต้องซื้อมะนาวร้านนี้คุณต้องซื้อคะน้าร้านนี้ซื้ออันนี้อันนี้นี่นี่ร้าน
ครับ รู้เวย์ กันแล้ว
มันเป็นรูทรูทที่คุณต้องซื้อตามร้านนี้นะ
อืม
เขาก็จะไปซื้อของอีกร้านหนึ่ง
อืม
แล้วสวมราคาร้านนี้ แต่คุณภาพไม่ได้มันเริ่มเริ่มเกิดลูกค้าเริ่ม
อืม
feedback มาว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ มะนาวมันเหลืองอ่ะ
อื
ไม่สวยเลยส่งรูปให้เราดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคือผมมันจะขาดไม่ได้เลยคือเราลงตลาดทุกอาทิตย์
ม ๆ อืม
ทุกครั้งเพื่อหน้าที่เราคือไปจับผิดลูกน้อง
อืม
สำหรับผมคือความคิดอย่างเดียวเลยเราไม่ได้ไปเดินซื้อของเองหรอกพี่แต่เราเดินทั่วตลาดไปจับผิดลูกน้องเพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกคือ พ่อค้าแม่ค้ารู้จักเราเกือบทั้งหมด
อืม ๆ